สำหรับการวิเคราะห์เหรียญ BTC นะครับเป็นยังไงกันบ้าง ก็ทิศทางของเหรียญ BTC ตอนนี้ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่ายังเป็นแนวโน้มขาลง เฮ้ย จะเป็นแนวโน้มขาลงได้ยังไง ทั้งๆที่เนี่ยราคาดีดขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะ ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าตอนนี้เนี่ย ADX กับ MCDX ยังมีแต่แรงเทขาย เส้นเทรน ADX แนวโน้มของแรงเทขายแข็งแรงไหมก็ยังค่อนข้างแข็งแรง แต่ที่มันสามารถดีดขึ้นมาได้ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่า เนื่องมาจากตัวของ Stoch เนี่ยไม่ได้มีความสัมพันธ์กับตัวของ ADX กับ MCDX เพราะฉะนั้นผมบอกไว้เสมอว่า ถ้าตัวของ Stoch เนี่ยไม่ได้สัมพันธ์กับตัวของ ADX กับ MCDX มันหมายความว่าไง หมายความว่ามันอาจจะมีการดีดขึ้นระยะสั้นได้ แต่นั่นไม่ได้บ่งบอกว่าจะเป็นการดีดขึ้นจริง การดีดขึ้นครั้งนี้แน่นอนครับว่ามีสัญญาณตั้งแต่วันที่ 23 แล้วของการเกิด Golden Cross เพราะฉะนั้นอาจจะมีการดีดขึ้นระยะสั้นได้ เมื่อวันนั้นเนี่ยที่ผมวิเคราะห์ไปก็คือวันจันทร์นะครับผมบอกว่าทิศทางของราคาเนี่ยจะวิ่งเป็น sideway กรอบข้าง หรือมีการดีดขึ้นสักเล็กน้อยใช่ไหมครับ ปรากฏว่าหลังจากที่วิเคราะห์ไปช่วงดึกเนี่ยราคาเกิดการกดลงถึง 32,900 ผมก็ยังแปลกใจอยู่เหมือนกันว่าเฮ้ยแรงเทขายไม่ได้เพิ่มขึ้นเลยนะทำไมมันเกิดการกดลงของราคา แต่สุดท้ายเมื่อมันลงไปได้ปุ๊บ มันก็มีการดีดกลับขึ้นมาแถวๆบริเวณ 36,000 ซะอย่างนั้นเลย ก็ยังถือว่าโอเค วิเคราะห์ถูกต้องอยู่ ถามว่าตอนนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะ rebound ดีดกลับขึ้นได้จริงไหม ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าตอนนี้เนี่ยอาจจะเป็นการ rebound ดีดกลับในเทรนระยะสั้นเท่านั้น แต่ถ้าเกิดว่ามีการ break out ที่จุดนี้ผ่านไปได้ก็คือแนวต้านย่อยก่อนที่จะลงมา 35,000 ใช่ไหมครับ ผมบอกไปว่ามี 1 จุดนั่นก็คือ 37,500 ถ้ามีการ break out ที่ 37,500 จนถึงที่บริเวณเท่าไหร่ 39,000 มีโอกาสที่ฐานบริเวณ 35,000 จะเป็นฐานสุดท้ายแล้วมีการขึ้นไปต่อหรือ to the moon ได้ แต่ถ้าไม่ได้เกิดมีการ break out ที่ 37,500 จนถึงที่บริเวณ 39,000 แน่นอนครับว่าราคาเป็นการดีดขึ้นสั้นๆ เพื่อที่จะลงไปต่อหรือเป็นการวิ่ง sideway กรอบข้างแถวๆบริเวณนี้นะครับผม ต้องรอดูแล้วว่าทิศทางของราคาตัวของ Stoch นั้นจะมีโอกาสขึ้นไปทดสอบแล้วมีการ break out ไหม จากเส้น trend line ที่ผมตีไว้นะ ถ้ามีการ break out นั่นหมายความว่าฐานเนี่ยคือฐานสุดท้ายแล้วพร้อมที่จะขึ้น แต่เมื่อเกิดการขึ้นไปทดสอบแถวๆนี้ หรือไปใกล้ๆแถวนี้ แล้วไม่ได้ผ่านหรือเป็นแค่การชนใกล้ๆนะ มีโอกาสที่ครั้งต่อไปจะเกิดการกดลงของราคาได้จนถึงที่บริเวณ 30,000 เลย ต้องรอติดตามดูนะครับว่าจะเป็นยังไงกันต่อ BTC จะมีแรงซื้อที่มากพอไหม เพราะตอนนี้เนี่ย time frame ใหญ่ ผมยังมองเป็นแนวโน้มขาลงอยู่นะครับ สำหรับ Time Frame 4 ชั่วโมงต้องบอกก่อนนะครับว่าตอนนี้ Time Frame 4 ชั่วโมงเนี่ยมีแรงซื้อกลับคืนมา แนวโน้มของแรงซื้อเยอะไหมไม่ได้เยอะมากนะ MCDEX ก็ยังมีแต่แรงเทขายตัวของ Stoch โอเคตอนนี้ขึ้นไปสูงและมีโอกาสที่จะเกิดการปรับฐานลงไหมแน่นอนครับว่า 37,500 เป็นตัวจุดแนวต้านย่อยที่ค่อนข้างสำคัญถ้าไม่ได้มีการ break out ผ่านมีโอกาสที่จะเกิดการร่วงหล่นของราคาก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับผม สำหรับ Time Frame 1 ชั่วโมงตอนนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าเป็นแนวโน้มขาขึ้นมีการยกโลที่สูงขึ้นเพราะฉะนั้นสรุปได้เลยนะครับผม1ชั่วโมงตอนนี้เป็นแนวโน้มขาขึ้น4ชั่วโมงกับ Time Frame ใหญ่ตอนนี้ยังวิ่งเป็น sideway กรอบข้างหรือ sideway ขาลงอยู่ทิศทางของปริมาณแรงซื้อนั้นยังไม่ได้มากพอที่จะมีการ break out ของราคาเพื่อที่จะมีการขึ้นไปจนถึง 40,000 หรือราคาที่มากกว่านั้นนะครับผมต้องรอดูแล้วว่า1ชั่วโมงมีแรงซื้อกลับคืนมาแล้วนะแล้ว4ชั่วโมงกับ Time Frame ใหญ่เมื่อไหร่จะมีแรงซื้อที่มากพอที่จะมาหักล้างให้ทิศทางของแนวโน้มขาลงเนี่ยเปลี่ยนเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับผมแนวต้านหรือแนวรับย่อยอยู่ที่บริเวณ 29,500 เป็นแนวรับที่สำคัญมากราคานี้เป็นจุดช้อนซื้อที่ค่อนข้างสวยงาม แนวรับถัดไปก็คือบริเวณ 35,000 นะครับผมสำหรับแนวรับย่อย แล้วก็แนวต้านย่อยตอนนี้ที่กำลังทดสอบอยู่นั่นคือที่บริเวณ 37,500 จนถึงที่บริเวณ 39,000 นะครับผมต้องติดตามรอดูและว่าทิศทางของ BTC จะเป็นยังไงกันต่อ สำหรับราคาไทยบาทนะครับผมแนวรับที่สำคัญตอนนี้อยู่ที่บริเวณ 1,210,000 นะครับผมเป็นตัวจุดแนวรับที่สำคัญแล้วในกรณีที่ราคาเนี่ยมีการหลุดลงมาต่อจะลงมาได้จนถึงที่บริเวณ 98,700 นะครับเอ้ย 987,000 นะครับขออภัย ก็จะประมาณนี้เลยตอนนี้ถามว่าจะเป็นยังไงกันต่อตอนนี้นะครับทิศทางของ BTC THB เนี่ยยังเหมือนกับ USDT เลยคือมีการดีดขึ้นระยะสั้นเท่านั้นนะครับผมยังไม่ได้มีสัญญาณการ rebound ดีดกลับแต่อย่างใดตัวของ Stoch ไม่ได้มีความสัมพันธ์กับตัวของ ADX กับ MCDEX เพราะฉะนั้นใน Time Frame เล็กๆอาจจะเกิดการดีดขึ้นระยะสั้นได้นะครับ สำหรับการวิเคราะห์เหรียญ BNB นะครับเป็นไงกันบ้างก็ทิศทางของเหรียญ BNB ตอนนี้แนวต้านที่สำคัญนะครับอยู่ที่บริเวณ387แนวรับที่สำคัญอยู่ที่บริเวณ311ตอนนี้แรงเทขายยังเยอะจริงๆแล้วอย่างที่บอกไป BNB เนี่ยถ้าให้ผมจะลงทุนนะครับผมตอนนี้ผมอาจจะต้องมีการพักระยะยาวกันก่อนถามว่าเพราะอะไรถึงไม่สามารถที่จะเล่นตัวของเหรียญ BNB ได้ตอนนี้ในมุมมองของผมนะครับผมไม่รู้ว่าคนอื่นคิดยังไงแต่ผมคิดว่าตอนนี้เนี่ยทิศทางของเหรียญ BNB นั้นค่อนข้างที่จะเสียทรงกันพอสมควร เห็นอะไรไหมมีการหลุดจากตัวของเส้น trend line จากที่ผมตีไว้เนี่ยแล้วยังไม่ได้มีการ break out เพื่อมีการดีดขึ้นของราคากลับขึ้นไป เพราะฉะนั้นถามว่าอันตรายไหมค่อนข้างอันตราย ถ้ายังไม่ได้มีการดีดขึ้นไปอีกนะ เพราะตอนนี้เนี่ยแรงเทขายเยอะ MCDEX ก็ยังมีแต่แรงเทขาย แนวโน้มแข็งแรงไหม แนวโน้มของแรงเทขายก็แข็งแรงมากจริงๆ ตัวของ Stoch โอเค เกิดสัญญาณ Golden Cross จริง แต่ก็ยังไม่ได้มีการดีดขึ้นของราคาที่มากนัก เพราะฉะนั้นตอนนี้สรุปได้เลยนะครับผม BNB เนี่ยยังอยู่ในแนวโน้มขาลงแบบเต็มตัวอยู่ใน Time Frame ระยะยาว เพราะว่า แรงเทขายมาแบบไม่หยุดไม่หย่อนจริงๆสำหรับ Time Frame 4 ชั่วโมงโอเค ตอนนี้แรงเทขายเริ่มที่จะลดลงแล้ว สรุปได้เลยนะครับ BNB ตอนนี้ 1 ชั่วโมง 4 ชั่วโมง วิ่งเป็น sideway กรอบข้างขนาดใหญ่มากที่ราคา 334 จนถึงที่ราคา 387 ทิศทางของราคาตอนนี้บอกไม่ได้เลยนะครับว่าจะไปไหนต่อ แต่ถ้าให้มองในมุมมองใหญ่ตอนนี้ยังเป็นการกดลงของราคาอยู่นะครับ แนวรับถัดไปอยู่ที่บริเวณ 311 เป็นตัวจุดแนวรับที่สวยงามเหมือนกัน ถามว่าราคาจะลงมาถึงไหม ราคาที่ต่ำที่สุดเนี่ยของ BNB ที่เคยลงมาถึงก็ประมาณ 320 จนถึงที่ 331 ถ้า 311 เนี่ย อันนี้ก็โอเค มันสวยจริงนะ แต่อาจจะไม่ได้ของ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครอยากได้ของหรือมีการแบ่งไม้ก็อาจจะต้องตั้งแถวๆ 320 ถึง 331 นะครับผม ถ้าเกิดใครเนี่ยอยากที่จะเล่นตัวของเหรียญ BNB นะ แต่สำหรับผมตอนนี้เนี่ย ถ้าให้ผมอยากเล่น BNB ผมอาจจะต้องรอเทรนเขียวกลับมา อาจจะไม่ได้มีการแบ่งไม้สำหรับเหรียญนี้นะครับผม สำหรับแนวรับที่สำคัญตอนนี้นะครับผมสำหรับเหรียญ BNB ตอนนี้จะอยู่ที่ราคา 11,430 เป็นตัวจุดแนวรับที่สำคัญมาก ราคาเนี่ยมีการลงมาถึงแล้วก็ให้มีการทำกำไรระยะสั้นเดี๋ยวลงมาถึงมีการขึ้น ลงมาถึงมีการขึ้นแบบนี้อาจจะกินรอบสั้นได้ แต่ถ้าให้มองในมุมมองระยะยาวตอนนี้ ทรงของมันค่อนข้างที่จะไม่สวยเลยนะครับผม แนวต้านที่สำคัญตอนนี้อยู่ที่ราคา 12,950 หรือ 13,000 ละกัน แรงเทขายยังมี MCDEX ก็ยังมีแต่แรงเทขายนะครับ สำหรับการวิเคราะห์เหรียญ ETH นะครับเป็นยังไงกันบ้าง ก็ตัวของเหรียญ ETH ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่า ลงมาชนตัวจุดแนวรับเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ถามว่ามีสัญญาณของแรงซื้อไหม ทั้งตัวของ ADX แล้ว MCDEX เนี่ยยังไม่ได้มีสัญญาณของแรงซื้อที่มากนัก ตอนนี้ถามว่ามีสัญญาณการกดลงของราคาไหม ก็ยังไม่มีเหมือนกันนะครับผมสำหรับ Time Frame ระยะสั้นนะ ตอนนี้ยังไม่มี เพราะอะไรถึงยังไม่มี แน่นอนครับว่าตอนนี้เห็นอะไรไหมตัวของ Stoch เกิดสัญญาณ Golden Cross ซึ่งไม่ได้มีความสัมพันธ์กับตัวของ ADX กับตัวของ MCDEX เพราะฉะนั้นช่วงนี้อาจจะเกิดการ rebound ดีกลับขึ้นในเทรนระยะสั้นได้ หรืออาจจะเกิดวิ่ง sideway กรอบข้างก็เป็นไปได้เหมือนกันที่บริเวณ 2,400 นะครับผม เพราะฉะนั้นช่วงนี้ต้องรอติดตามดูแล้วว่าจะเป็นยังไงกันต่อ ถามว่ามีโอกาสที่จะ rebound ดีกลับขึ้นได้แรงๆไหม ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าใน time frame ใหญ่ตอนนี้ยังไม่มีสัญญาณการ rebound ดีกลับขึ้นได้แรงๆ อาจจะเป็นแค่การ rebound ดีกลับขึ้นได้ถึงสักประมาณ 7,565 แค่นั้น แล้วก็อาจจะลงขึ้นลงแบบนี้นะครับผม ก็ต้องรอติดตามดูแล้วว่าจะเป็นยังไงกันต่อหลังจากที่มีการ rebound ดีกลับหรือการวิ่ง sideway กรอบข้างในช่วงนี้นะครับผม ใครที่กินกำไรระยะสั้นก็อาจจะต้องเฝ้ามองจอสักนิดนึง แต่ถ้าจะให้ลงทุนในระยะยาว อาจจะต้องมีการแบ่งไม้หลายไม้ด้วยกันนะครับผม ถ้าเล่นตั้งแต่3,300ก็ต้องแบ่ง 1 2 3 แล้วก็ 4 ถ้าเล่นตั้งแต่ที่บริเวณนี้ก็อาจจะแบ่งประมาณ 1-2 ไม้นะครับผม เปอร์เซ็นต์ยอมรับการดอดาวเยอะไหมถ้าเล่นตั้งแต่ที่บริเวณนี้ ประมาณ 27% ถ้าเล่นตั้งแต่3,300เยอะไหมประมาณ 47.64% นะครับผม ก็ลองจัดการความเสี่ยงกันดีๆ ถ้าคิดว่า ETH สามารถที่จะไปต่อได้นะครับผม ถามว่าตอนนี้เนี่ยทรงของ ETH สวยไหม ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าหลายๆเหรียญเนี่ย มีการหลุดเทรนหรือแนวโน้มขาขึ้นค่อนข้างเยอะเลยนะเห็นไหม ปึ๊บถ้าเราตีเนี่ยเห็นไหมหลุดตั้งแต่ที่บริเวณนี้และบริเวณนี้อาจจะต้องมีการ cut loss หรือมีการ take profit ทำกำไรแล้วถ้าเราเข้าตั้งแต่ที่บริเวณนี้นะหรือถ้าเรามาตีเนี่ยตอนนี้เทรนเป็นยังไงกันบ้างถ้าเรามาตีจะเห็นว่าเทรนเนี่ยอยู่แนวโน้มขาลงยังไม่ได้มีสัญญาณการ rebound ดีดกลับแต่อย่างใดเพราะฉะนั้นใครที่ต้องการเล่นเนี่ยก็ลองจัดการความเสี่ยงกันดีๆ สำหรับ Time Frame 4 ชั่วโมงโอเคครับตอนนี้แนวโน้มของแรงเทขายลดลงยังไม่ได้มีแรงซื้อกลับคืนมา MCDEX ก็ยังมีแต่แรงเทขายเพราะฉะนั้นสรุปได้เลยนะครับผม1ชั่วโมง4ชั่วโมงตอนนี้เป็นการวิ่ง sideway กรอบข้างทิศทางของราคายังไม่ได้มีสัญญาณการกดลง Time Frame ใหญ่ตอนนี้มองเป็นแนวโน้มขาลงแบบเต็มตัวอยู่อาจจะมีการ rebound ดีดกลับขึ้นสั้นๆหรือมีการวิ่ง sideway กรอบข้างได้ก่อนในช่วงนี้หลังจากนั้นเนี่ยต้องรอดูแล้วว่าแรงซื้อจะเพียงพอไหมหรือถ้าแรงซื้อไม่เพียงพอแน่นอนครับว่าเทรนของมันที่เป็นแนวโน้มขาลงอยู่แล้วอาจจะ run trend แล้วลงต่อมาที่บริเวณ 1,700 ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับผม สำหรับราคาไทยบาทตอนนี้นะครับแนวรับที่สำคัญอยู่ที่บริเวณ 77,600 ลงมาถึงแล้วไม่หลุดถามว่าเป็นแนวรับที่สำคัญไหมตอนนี้เป็นตัวแนวรับที่สำคัญมากเพราะฉะนั้นราคาของมันนะครับแรงเทขายยังมีแนวโน้มของแรงเทขายเยอะไหมเห็นอะไรไหมตอนนี้เริ่มที่จะเขียวๆแล้วเพราะฉะนั้นช่วงนี้ราคาอาจจะวิ่งเป็น sideway กรอบข้างได้ก่อนที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งก่อนที่จะดีดขึ้นหรือมีการกดลงต่อเพราะฉะนั้นต้องรอติดตามดูนะครับว่าทิศทางของมันจะเป็นยังไงกันต่อตัวของ Stoch เนี่ย มีมุมมองให้ได้เห็นนะ ตอนนี้เกิดสัญญาณ Golden Cross เกิดขึ้นแล้วเพราะฉะนั้นเมื่อเกิดสัญญาณ Golden Cross แบบนี้มีโอกาสดีดขึ้นได้ไหมมีโอกาสดีดขึ้นนะดีดขึ้นเพื่อไปทดสอบว่าจะมีการทำ New High ไหมถ้าไม่ได้มีการทำ New High หรือไม่ได้มีการยกโลที่สูงขึ้นแน่นอนครับว่าการกดลงครั้งถัดไปอาจจะกดลงได้มากกว่า 17,600 ก็เป็นไปได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องรอติดตามดูนะครับว่าตัวของ Stoch จะมีแรงซื้อที่มากพอที่จะขึ้นไปทดสอบตัวของเส้น trend line สีฟ้านี้ได้ไหม ถ้ามีโอกาสแล้วมีการ break out อาจจะมีการดีดขึ้นแรงๆได้ แต่ถ้าไม่ได้มีโอกาสที่จะ break out หรือขึ้นไปชนเฉยๆ แล้วมีการร่วงลงต่อ ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าการลงครั้งถัดไปอาจจะหนักมากสำหรับเหรียญ ETH นะครับ สำหรับการวิเคราะห์เหรียญ ADA นะครับเป็นยังไงกันบ้าง ก็สำหรับเหรียญ ADA ยังเหมือนเดิมเลย วิ่งเป็น sideway ขาลง หรือ sideway กรอบข้างกันอยู่นะครับ แนวรับที่สำคัญตอนนี้อยู่ที่ราคา 1.00 USDT แนวต้านที่สำคัญตอนนี้อยู่ที่บริเวณ 1.217 USDT ก็ตอนนี้นะครับแรงเทขายยังมีแนวโน้มของแรงเทขายเยอะไหมก็ค่อนข้างเยอะ ยังไม่ได้มีโอกาสที่จะมีการชันลงเลย MCDX ก็ยังมีแต่แรงเทขาย เพราะฉะนั้นสรุปได้เลยนะครับสำหรับเหรียญ ADA ตอนนี้ยังวิ่งเป็นแนวโน้มขาลงหรือ sideway ขาลงอยู่ ยังไม่ได้มีสัญญาณการ rebound ดีดกลับแต่อย่างใดนะครับ สำหรับราคาไทยบาทตอนนี้นะครับแนวรับที่สำคัญอยู่ที่บริเวณ 32.22 เป็นตัวจุดแนวรับที่สำคัญมาก เพราะถ้าเกิดราคาหลุดจากที่บริเวณผ่านไปได้ ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าอาจจะเกิดการเสียทรงแล้วเสียอย่างรุนแรงมาก เพราะฉะนั้นแนวรับนี้จึงไม่ควรที่จะหลุดเลยนะครับผม เพราะถ้าหลุดเนี่ยบอกเลยว่าแนวรับถัดไปเนี่ยค่อนข้างลึกมาก อาจจะถึงที่บริเวณ 26.27 บาท ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับผม เพราะฉะนั้นแนวรับนี้ควรรับให้อยู่ ถ้ารับไม่อยู่ มีโอกาสที่จะลงหนักแล้วเสียทรงได้นะครับผม ก็ประมาณนี้เลยสำหรับเหรียญ ADA สำหรับการวิเคราะห์เหรียญ DOGE นะครับ เหรียญ DOGE เป็นยังไงกันบ้าง ก็ตอนนี้นะครับ ลงมาจนถึงจุดแนวรับที่สำคัญแล้วนั่นคือ 0.1310 เป็นตัวจุดที่ไส้เทียนนั้นเคยร่างมาถึง เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเราจึงบอกได้เลยว่าเป็นตัวจุดแนวรับที่สำคัญเหมือนกัน เพราะฉะนั้นตอนนี้ถามว่ามีสัญญาณการ rebound ดีดกลับของราคาไหม ตอนนี้ยังไม่ได้มีให้เห็นนะครับผม แรงเทขายยังมี MCDX ก็ยังมีแต่แรงเทขาย แนวโน้มของแรงเทขายกดแรงไหม หรือมีสัญญาณที่จะเกิดการกดลงของราคาไหม ตอนนี้ยังไม่มีให้เห็นนะครับผม โอเค อาจจะมีให้เห็นก็เป็นไปได้ แต่สำหรับช่วงเนี้ยใน time frame ระยะสั้นอาจจะวิ่งเป็น sideway กรอบข้างกันไปก่อน เพื่อรอดูว่า BTC นั้นจะสามารถ break out ที่ 37,500 หรือ 39,000 ได้ไหม ถ้ามีการ break out แน่นอนครับว่า DOGE อาจจะปรับฐานเสร็จสิ้นที่บริเวณ 0.1310 แล้วมีการดีดขึ้นแรงๆได้ แต่ถ้าเกิดว่า BTC นั้นไม่สามารถ break out ได้ ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าการกดลงครั้งนี้อาจจะกดลงได้ต่ำกว่า 0.1310 ลงมาจนถึงที่บริเวณจุดนี้ หรือแนวรับถัดไปก็เป็นไปได้เหมือนกัน แล้วตัวของเส้น 10 ADX เนี่ย ถ้าเกิดชันขึ้นได้เมื่อไหร่ แล้วยังเกิดเป็นโซนสีแดง บอกเลยนะครับว่าอาจจะเกิดการกดลงของราคาได้ เพราะฉะนั้นถามว่านี่เป็นการดีดขึ้นจริงไหม เป็นการดีดขึ้นระยะสั้นเท่านั้น เพราะอะไรถึงเป็นการดีดขึ้นระยะสั้น เพราะตอนนี้เห็นอะไรไหม ตัวของซอสเกิดสัญญาณ Golden Cross เกิดขึ้น ไม่ได้มีความสัมพันธ์กับตัวของ ADX กับ MCDX เพราะฉะนั้นช่วงนี้อาจจะเกิดการดีดขึ้นระยะสั้น หรือการวิ่ง sideway กรอบข้างก็เป็นไปได้เหมือนกัน ต้องรอดูแล้วนะครับว่าการดีดขึ้นครั้งนี้ หรือการขึ้นไปทดสอบตัวของเส้น trend line ของตัว Stoch นะ จะสามารถ break out ผ่านไปได้ไหม ถ้าไม่ได้มีการ break out แน่นอนครับว่าการกดลงครั้งถัดไปเนี่ยมาแน่นอน แต่ถ้ามีการ break out อาจจะมีการดีดขึ้น แล้วมีการยก low ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับผม สำหรับ Time Frame 4 ชั่วโมงตอนนี้มีสัญญาณการกดลงของราคาไหมยังไม่มีนะครับผม แรงซื้อยังมีอยู่ แต่ถามว่าเยอะไหมไม่ได้เยอะมากเลยนะครับผม สำหรับ Time Frame 1 ชั่วโมงเป็นยังไงกันบ้างสำหรับ Time Frame 1 ชั่วโมงเป็นแนวโน้มขาขึ้นแบบเต็มตัว ถามว่าทิศทางของราคาเนี่ยจะมีการดีดขึ้นได้แรงๆไหมต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าเหรียญ DOGE ตอนนี้ ถ้าให้บอกเนี่ยทรงสวยมากที่สุดเลยนะครับ ถ้าให้ผมวิเคราะห์มาเนี่ยใน Time Frame ระยะสั้นนะ ถ้าเกิดใครเล่น Time Frame ระยะสั้นเนี่ยเหรียญ DOGE เนี่ยทรงสวยที่สุด แต่ถ้าถามว่าเฮ้ยมันจะดีดขึ้นไปได้แรงไหมอันนี้บอกไม่ได้เพราะ Time Frame ระยะยาวเนี่ยยังเป็นแนวโน้มขาลงอยู่เลยนะครับ ก็สรุปได้เลยของ DOGE เนี่ย Time Frame 1 ชั่วโมงเป็นแนวโน้มขาขึ้นที่ตอนนี้เนี่ยอาจจะขึ้นได้กันอีกสักนิดนึง ถามว่าเพราะอะไร เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเห็นอะไรไหมโอเค แนวโน้มของแรงซื้อเนี่ยมาจริงนะ แต่เห็นอะไรไหมเส้น 10 ADX เนี่ยเหนือกว่า DI Plus การที่มันเหนือกว่าแบบนี้บอกอะไรได้ บ่งบอกว่าโอเคเทรนเนี่ยแนวโน้มขาขึ้นจริง แต่แรงซื้อไม่ได้มากกว่านี้ ถ้าแรงซื้อเนี่ยยังไม่ได้ชันมากกว่านี้ ทิศทางของราคามันจะวิ่งเป็น sideway กรอบข้าง แต่ยังไม่ได้เป็น sideway กรอบข้างที่เกิดการกดลงนะ เป็นการวิ่งขึ้นแบบ sideway อะขึ้นไปนิดนึง sideway ขึ้นไปนิดนึง sideway อะไรแบบนี้นะครับผม แล้วหลังจากนั้นเนี่ยถ้าแรงซื้อไม่เพียงพอเนี่ยอาจจะเกิดการกดลงของราคาได้ เพราะฉะนั้นใครเล่น time frame ระยะสั้นสามารถเล่นได้ แต่อาจจะต้องเล่นกันตั้งนานแล้วนะครับผม ตั้งแต่วันเนี้ยตั้งแต่วันที่ 25 และก็ตอนที่เทรนกลับมา หรือที่บริเวณนี้ก็ได้วันที่ 26 เนี่ยอาจจะเล่นสั้นได้ แต่ถ้าให้เข้าตอนนี้เนี่ยถามว่าอันตรายไหมก็ค่อนข้างอันตราย เพราะมีโอกาสที่จะดีดขึ้นกันอีกสักนิดนึงก่อนที่จะเกิดการกดลงของราคา ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับผม ตอนนี้เนี่ยปัจจัยหลักมาจากทั้ง BTC แล้วก็ตัวของ DOGE เองด้วย ไม่ใช่ว่าโอเค DOGE อยากขึ้น แต่ BTC ไม่ให้ขึ้นอย่างเงี้ย DOGE ก็อาจจะเกิดการกดลงก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ สำหรับราคาไทยบาทนะครับ แนวรับที่สำคัญหรือแนวต้านที่สำคัญตอนนี้อยู่ที่ราคา 5.2713 นะครับ เป็นตัวจุดแนวต้านที่สำคัญ และสำหรับตัวแนวรับถัดไปนะครับ จะอยู่ที่บริเวณ 2.6705 นะครับผม แรงเทขายยังมีแนวโน้มของแรงซื้อกลับมาไหมยังไม่ได้กลับมา เดี๋ยวมีแรงซื้อขายซื้อขายสรุปได้เลยนะครับผม ตอนนี้เนี่ยถ้าให้มองตัวของ THB ค่อนข้างที่จะมองชัดกว่า เพราะทิศทางของราคานั้นวิ่งเป็น sideway ขาลงหรือ sideway กรอบข้างขนาดใหญ่มากเลยนะครับผม สำหรับการวิเคราะห์เหรียญ NEAR นะครับ เหรียญ NEAR เป็นยังไงกันบ้าง ก็หลังจากที่ราคาลงมาถึงจุดแนวรับที่สำคัญนั่นคือ 10.633 แล้วนะครับ ตอนนี้ถามว่าจะเป็นยังไงกันต่อ ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่ามีโอกาส rebound ดีดกลับขึ้นไหม ยังไม่มีสัญญาณการ rebound ดีดกลับขึ้นได้จริงๆ เพราะอะไรถึงยังไม่มีสัญญาณที่จะดีดขึ้นแบบโหปุ้งแบบนี้ได้เลย เพราะอะไร เพราะตอนนี้เห็นอะไรไหมครับ ADX เกิดเป็นโซนสีแดงแล้ว MCDX ยังมีแต่แรงเทขาย โอเค ตอนนี้มีแท่งแดงจริง แต่แท่งแดงนั้นค่อนข้างที่จะเบาบาง ถ้าเกิดการดีดขึ้นได้จริง ก็ดีดขึ้นได้ไม่เยอะนะครับอ่ะแนวต้านที่สำคัญตอนนี้จะอยู่ที่บริเวณนี้เลย นั่นก็คือที่ราคา 12.073 หรือที่บริเวณแถวๆนี้เลยนั่นก็คือ 13.376 ถามว่าจะขึ้นมาได้ถึงที่บริเวณนี้ไหม แน่นอนครับว่ามีโอกาสที่จะขึ้นมาได้ถึง แต่ถ้าให้ผมมองเนี่ยผมคิดว่าน่าจะดีดแถวๆ 12 หรือแถวๆบริเวณ 12.50 แค่นี้นะครับผม เพราะอะไรถึงดีดได้แค่นั้น เพราะตอนนี้เนี่ยต้องบอกก่อนเลยนะครับว่ามันเกิดเป็นแรงเทขาย MCDX ก็ยังมีแต่แรงเทขายตัวของ Stoch เนี่ยเกิดสัญญาณ Golden Cross จริง เพราะฉะนั้นอาจจะเกิดการ rebound ดีดกลับ หรืออาจจะเกิดการวิ่ง sideway กรอบข้างได้ในช่วงบริเวณนี้นะครับผม เพราะฉะนั้นสรุปได้เลยนะครับสำหรับเหรียญ NEAR ตอนนี้แนวรับที่สำคัญ 10.633 แนวต้านที่สำคัญตอนนี้คือ 12.50 นะครับที่ราคาอาจจะวิ่งไปถึงแล้วอาจจะเกิดการกดลงแถวๆนี้ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเหรียญ NEAR อยากที่จะขึ้นจริงๆ มันจำเป็นที่จะต้องเกิดการกดลงของเส้น 10 ADX แรงซื้อเนี่ยมีการชันขึ้นเกิดเป็นโซนสีเขียว อันนั้นเนี่ยมีโอกาสที่จะดีดขึ้นได้แรงๆ แต่สำหรับตอนนี้ต้องบอกกันเลยนะครับว่าเหรียญ NEAR อาจจะเปลี่ยนจากแนวโน้มขาขึ้นที่เกิดการปรับฐานอาจจะเปลี่ยนเป็นแนวโน้มขาลงก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับผมต้องรอติดตามดูแล้วว่าแรงซื้อจะมาหักล้างที่บริเวณโซนสีแดงนี้ได้ไหมให้เป็นโซนสีเขียวนะครับ สำหรับ Time Frame 4 ชั่วโมงโอเคตอนนี้เริ่มมีสัญญาณของแรงซื้อกลับคืนมาแล้วตัวของ Stoch เริ่มเกิดสัญญาณ Death Cross เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเมื่อมันไม่ได้สัมพันธ์กัน MCDX เนี่ยสัมพันธ์กับตัวของ Stoch บ่งบอกว่าอะไรบ่งบอกว่าช่วงเนี้ยเป็นช่วงของการสะสมแรงนะแล้วรอดูว่าแรงครั้งนี้จะมีการยกโลไหมการยกโลหมายความว่าไงหมายความว่า ไงหมายความว่าการขึ้นแบบเนี้ย มันจะมีการขึ้นปุ๊บแล้วมีการทำโลที่สูงขึ้นไม่ใช่แบบ ขึ้นไปปุ๊บลงขึ้นไปปุ๊บเห็นไหมชนแนวต้านปุ๊บลงต่อถ้าขึ้นไปเท่ากันแบบนี้เราเรียกว่า sideway กรอบข้างแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มีการขึ้นและมีการลงแล้วยก low ขึ้นเรื่อยๆแบบนี้อันนั้นน่ะแสดงว่ามีการปรับฐานสิ้นสุดเรียบร้อยแล้วอาจจะเปลี่ยนจากแนวโน้มขาลงเป็นแนวโน้มขาขึ้นก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับผมเพราะฉะนั้นสรุปได้เลยนะครับผมตอนนี้1ชั่วโมงต้องบอกก่อนเลยนะว่าเป็นแนวโน้มขาขึ้น4ชั่วโมงเป็นการวิ่ง sideway กรอบข้าง time frame ใหญ่เป็นแนวโน้มขาลงแบบเต็มตัวยังไม่ได้มีแรงซื้อกลับคืนมาถ้าดีดได้ก็ดีดได้ไม่เยอะ target ที่ผมวางไว้นั่นก็คือ 12.50 จนถึงที่บริเวณ 13.376 นะครับผมต้องรอติดตามดูแล้วว่าเหรียญเนี่ยจะเป็นยังไงกันต่อหลังจากที่ลงมากันค่อนข้างหนักยังไม่ได้มีแรงซื้อเพื่อผลักดันราคาให้ไปได้สูงมากกว่านี้นะครับ สำหรับราคาไทยบาทนะครับโอ้โหค่อนข้างถี่กันพอสมควรเลยก็แนวรับที่สำคัญลงมาถึงราคาที่ใช่แล้ว336นะครับลงมาปุ๊บมีการดีดขึ้นถามว่ามีโอกาสที่จะ rebound ดีดกลับได้แรงๆไหมต้องบอกก่อนนะครับว่าตอนนี้ก็ยังเป็นสัญญาณการดีดขึ้นได้สักเล็กน้อยเท่านั้นแรงเทขายยังมีแนวโน้มของแรงเทขาย MCDX ก็ยังมา ADX แนวโน้มของแรงเทขายแข็งแรงไหมก็ยังค่อนข้างแข็งแรงตัวของ Stoch ไม่ได้สัมพันธ์กับตัวของ ADX กับ MCDX เพราะฉะนั้นช่วงนี้เป็นการดีดขึ้นสั้นๆเท่านั้นไม่ได้เป็นการดีดขึ้นจริงแต่อย่างใดนะครับผมเพราะฉะนั้นใครเล่นสั้นเล่นได้ไหมเล่นได้แต่ถ้าเกิดให้ลงทุนในระยะยาวเล่นได้ไหมค่อนข้างที่จะต้องมีการพิจารณากันดีๆนะครับผมหรือแบ่งไม้ในการลงทุนอย่างชัดเจนสักนิดหนึ่ง สำหรับการวิเคราะห์เหรียญ IOST นะครับเป็นยังไงกันบ้างเหรียญ IOST เนี่ยลงมาถึงจุดแนวรับที่สำคัญแล้ว 0.02288 นะครับผมตอนนี้มีสัญญาณของแรงซื้อกลับคืนมาหรือยังต้องบอกก่อนนะครับว่าตอนนี้ก็ยังมีแต่แรงเทขายอย่างเดียวเลยยังไม่ได้มีสัญญาณของแรงซื้อกลับคืนมาถามว่าเศร้าไหมจริงๆก็เศร้านะเพราะผมคิดว่าถ้าเกิดการที่มันวิ่งอยู่แถวๆเนี่ยแล้วยังไม่ได้มีแรงซื้อที่มากพอเนี่ยราคาของมันเนี่ยอาจจะเกิดการกดลงถึงที่บริเวณ 0.01440 ได้เลยถามว่ามีโอกาสเป็นไปได้ไหมมีโอกาสนะครับไม่ใช่ไม่มีเพราะอะไรถึงมีโอกาสเพราะตอนนี้เนี่ยโอเคตัวของ Stoch เกิดสัญญาณ Golden Cross จริงแต่จะเห็นอะไรไหมเหมือนมันพยายามที่จะเกิดสัญญาณ Death Cross ด้วยนะถ้ามันเกิดสัญญาณ Death Cross ได้เมื่อไหร่เนี่ยแน่นอนครับว่าการกดลงของราคามาที่บริเวณเนี่ยอันนั้นเนี่ยง่ายแน่นอนเพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องรอติดตามดูนะครับว่า IOST จะทำยังไงต่อเพราะตอนนี้มีแต่แรงเทขายอย่างเดียวตัวของ Stoch เริ่มที่จะมีความสัมพันธ์กับตัวของ ADX กับ MCDX แล้วถ้าเกิดว่าสามารถเกิด Death Cross ได้เมื่อไหร่อันนี้ส่งสัญญาณที่ค่อนข้างอันตรายเลยนะครับผม สำหรับราคาไทยบาทนะครับผมโอเคตอนนี้แนวรับหรือแนวต้านที่สำคัญอยู่ที่บริเวณ 0.75 และแนวรับจุดถัดไปเป็นแนวรับที่สำคัญมากอยู่ที่ราคา 0.48 บาทเลยนะครับผมตอนนี้แรงเทขายยังมี MCDX ก็ยังมีแต่แรงเทขายตัวของ Stoch เกิดสัญญาณเป็น Golden Cross เดี๋ยวเกิดเป็นสัญญาณ Death Cross เพราะฉะนั้นสรุปได้เลยนะครับผม1ชั่วโมง4ชั่วโมงตอนนี้วิ่งเป็นไซด์เวย์กรอบข้างยังไม่ได้มีสัญญาณการ rebound ดีดกลับแต่อย่างใด time frame ใหญ่ตอนนี้ยังเป็นแนวโน้มขาลงแบบเต็มตัวนะครับผม สำหรับใครนะครับที่ไม่อยากพลาดข่าวสารข้อมูลดีๆเนี่ยก็สามารถติดตามพวกเราได้ผ่านช่องทาง YouTube คริปโต สเตชั่น และอีกช่องทางหนึ่งนั่นก็คือแฟนเพจ Facebook คริปโต สเตชั่น ถ้าพร้อมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผม และสำหรับใครก็ตามที่มีคอนเทนต์ดีๆหรืออยากรู้อะไรใหม่ๆก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ